สวัสดีค่ะ พามาชมวิวนะ เห็นน้ำค้างบนยอดไผ่เยอะ สวยงาม หลงรักวิวในสวนของเราเนาะ อันนี้ที่เราดงขนุนกับกล้วยนะ เราก็ปรับให้พื้นมันเสมอกันหน่อย เพราะว่าเมื่อหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ย มันจะแบบว่า ตรงนี้มันเป็นโคก โคกกว่าตรงอื่นนะ มันจะเนินสูงกว่า แล้วน้ำก็จะไหลลงไปอออยู่ข้างล่างตรงท้ายๆทางขวามือนะ อันนี้เราก็เกลี่ยดินตรงนี้ลงไปหน่อยนะ แต่เราก็อยากให้ชมวิวเนาะ วิวมุมนี้ เดี๋ยวจะให้น้ำต้นไม้อีกแล้ว อดชมความงามน้ำค้างบนยอดไผ่ไม่ได้ ก็เลยเอาวิดีโอ เอาคลิปนี้มาฝากกันนะ ต้นอื่นเราไม่รู้แต่เรารู้ว่าไผ่ของเราจะงามที่สุดในไร่เลยกับขนุน แต่ขนุนก็ยังเป็นโรคอยู่นะ ก็ต้องแก้กันไปจ้า ตรงนี้จะเป็นทองประเสริฐ บางทีเราก็เปลี่ยนมุมมองในสวนของเราเนี่ย มันจะรู้สึกว่าวิวในสวนเราจะสวย หลงรักวิว ถ้าใครเคยดูคลิปแรกๆจะเห็นว่าสภาพสวนเราก็เปลี่ยนไปนะ ต้นไม้ก็เริ่มโตขึ้น โดยเฉพาะต้นไผ่จ้า เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปให้แม่ดู ฝากติดตามรับชมค่ะ ช่องทำตามประสานะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็คือจังหวัดที่มีภูเขาล้อมรอบเนาะ แล้วโดยเฉพาะอำเภอสามร้อยยอดเนี่ยก็จะเป็นเขาสามร้อยยอด ล้อมรอบไปทุกทิศ เอ้ย ล้อมรอบอยู่ฝั่งตะวันออก ฝั่งขวาก็มีภูเขาเหมือนกัน สวัสดีค่ะ ฝากติดตามรับชมด้วยจ้า